ควันบุหรี่มือสามนะคะก็คือหมายถึง ควันบุหรี่เนี่ยที่มันติดมากับเสื้อผ้าเนาะหรือว่าเกาะติดกับพวกสิ่งแวดล้อมในบ้านนะคะการที่บุคคลที่ไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยสัมผัสเอาควันเนี้ยเข้าไปนะคะที่แบบตามเสื้อผ้าหรือว่าอยู่ตามสิ่งแวดล้อมเนาะก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รุนแรงมากเหมือนกับควันบุหรี่มือหนึ่งหรือมือสองนะคะแต่ว่าหากเราได้รับควันพวกนี้บ่อยๆเนี่ยหรือว่าเป็นระยะเวลานานๆก็จะก่อให้เกิดโรคแล้วก็ความรุนแรงได้เหมือนกันค่ะยกตัวอย่างเช่น มีคนในครอบครัวเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะสูบนอกบ้านเนาะแต่มันก็จะมีควันนะคะควันจากบุหรี่ไอน้ำเนี่ยที่มันมีสารก่อมะเร็งสารโลหะหนักหรือว่าพวกนิโคตินเนี่ยก็ติดมากับเสื้อผ้าเนาะซึ่งพอแบบเข้ามาในบ้านเนี่ยก็มีเด็กเล็กๆอยู่เนาะหรือว่าคนในบ้านที่เขาได้กลิ่นพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการได้รับควันบุหรี่เช่นกันแต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะเหมือนกับควันบุหรี่มือหนึ่งหรือว่าบุหรี่มือสองนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะต้องเน้นย้ำว่ามันก็ยังมีสารพิษเนี่ยที่มันติดมากับเสื้อผ้าเช่นกันเนาะหรือว่าตามตัวเราหรือว่ามือเราแล้วบางทีเราอาจจะไปกอดลูกหอมลูกนะคะเด็กก็จะได้รับพวกควันพวกนี้เข้าไปในร่างกายนะคะซึ่งในเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กที่มีโรคประจำตัวเนาะหากได้รับควันนี้เข้าไปนะคะในระยะเวลานานๆหรือว่าได้รับอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเกิดให้ก็จะก่อให้เกิดภาวะอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจนะคะอย่างเช่นเกิดพวกภาวะหลอดลมอักเสบหลอดลมไวนะคะหรือว่ามีเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่ปกติได้เช่นกันค่ะ